พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย อุ๊ยลายนี้สวยอ่ะ เอานี้ไหม หรือว่าตัวนี้ดี อันนี้ไหม ตัวเองไม่เหมือนเดิม ทำไมไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
ใช่ ผมเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเพื่อคุณ Home Plus เพิ่มความสุขทุกจังหวะในการมีบ้าน เพิ่มความสะดวกสบายด้วยบริการจนคุณรู้สึกง่าย เพิ่มความมั่นใจด้วยทีมงานมืออาชีพ เพิ่มความคุ้มค่าด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมสมราคา Home Plus เคียงข้างสร้างบ้านคุณ
อุ้ยแบบนี้รักเลยอ่ะ
Tcon Build เปลี่ยนเป็น Home Plus พลัสสิ่งที่ดีขึ้นเพื่อคุณ